ดำลือเลื่อง เมืองฟ้าแดดสงยาง โป่งลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ ส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบทับหนึ่ง ถนนเกษตรสมบูรณ์ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ และ ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด สวท.กาฬสินธุ์ วิทยุอารมณ์ดี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เจ็ดสิบ สถานีทั่ว ภูมิภาค เสนอรายการ ใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั้ง เจ็ดสิบ สถานีทั่วทุกภูมิภาค โดยรายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงเป็นรายการที่ผลิตขึ้นเพื่อร่วมถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยนี้ทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชัยภูมิรับหน้าที่เป็นแม่ข่ายในการผลิตรายการโดยมีผมศาสตร์ว่องการดีรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ สำหรับช่วงแรกนะครับเราย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเป็นวันประวัติศาสตร์ที่จารึกอยู่ในหัวใจของชาวจังหวัดชัยภูมิอย่างมิรู้ลืมไปติดตามเรื่องราวต่างๆในช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องครับ
ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง
อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ก็หยุดประทับณที่สี่แยกหนองบัวโคก ท้องที่อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ชายผู้หนึ่งกำลังกราบบังคมทูลถึงความเป็นอยู่และอาชีพ จากสี่แยกหนองบัวโคกเสด็จพระราชดำเนินไปหยุดหน้าที่ว่าการอำเภอจตุรัส เพื่อราษฎรได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เสด็จพระราชดำเนินจากที่ว่าการอำเภอจตุรัส ถึงจังหวัดชัยภูมิเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินขึ้นประทับณที่พักผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งจัดถวายเป็นที่ประทับแรม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินจากที่ประทับแรม ไปประทับหน้ามุขศาลากลางจังหวัด นายสวัสดิ์วงศ์ปฏิทัศน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ กราบบังคมทูลในนามของข้าราชการพ่อค้าและประชาชนว่า ต่างก็มีความปิติยินดีเมื่อทราบข่าวว่าจะเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยม เพราะนับเป็นครั้งแรกที่พระมหากษัตริย์และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินมา นับว่าเป็นมหาสุภฤกษ์มิ่งมงคลอันประเสริฐ ที่จะดลบันดาลให้ปวงประชาราษฎร์มีความร่มเย็นตลอดไปชั่วกาลนาน พระราชทานพระราชกระแสดังนี้
ขอให้ ทุกคน ต้องตั้งใจสวดมนต์และอธิษฐานให้ฝนตก เพื่อความอุดม สมบูรณ์ของจังหวัดนี้ ข้าพเจ้าขอขอบใจ ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้อำนวยพรแก่ เราทั้งสองและทั้ง ลูกของเราด้วย
วันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งออกจากที่ประทับแรมจังหวัดชัยภูมิ ระหว่างทางได้มีราษฎรทำซุ้มรับเสด็จ และมีผู้จงรักภักดี หาของมาทูลเกล้าถวายมากมาย นี่คือโต๊ะบูชาที่ราษฎรจัดตั้งไว้รับเสด็จตามหน้าบ้านของเขา เสด็จพระราชดำเนินถึงสถานีบัวใหญ่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ราษฎรพากันมาเพื่อเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเต็มชานชาลาสถานี ที่นี่ก็อีกแห่งหนึ่งที่ต่างก็พากันหาของมาทูลเกล้าถวายมากมาย ตั้งแต่ต้นทางเสด็จจนถึงพระพลาที่ประทับ ทรงมีพระราชดำรัสตอบขอบใจพระสงฆ์นิกรของพระองค์ที่มารับเสด็จโดยพร้อมเพรียง และพระราชทานพรให้มีความสุขความเจริญและสมบูรณ์พูนสุขโดยทั่วกัน
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับการเสด็จในครั้งนั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงทราบถึงปัญหาความแห้งแล้งของจังหวัดชัยภูมินำไปสู่โครงการพระราชดำริเกี่ยวกับการจัดการน้ำและเขื่อนต่างๆในเวลาต่อมาชาวชัยภูมิถือว่าวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดคือวันมงคลสูงสุดเพราะเป็นครั้งแรกที่แสงแห่งพระบารมีส่องสว่างมาถึงดินแดนแห่งผู้กล้าพญาแลช่วงต่อไปนะครับจะนำทุกท่านไปติดตามเรื่องราวพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ในช่วงตามรอยพระเมตตาครับ
ช่วงตามรอยพระเมตตา
สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับที่บ้านหนองไผ่ล้อม ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ช่วงนั้นก็เสียหายไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หลัง
ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้เกิดไฟป่าไหม้บ้านเรือนของราษฎรที่บ้านหนองไผ่ล้อม อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ทำให้บ้านเรือนราษฎรเสียหายกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หลังคาเรือน และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยเฮลิคอปเตอร์
ช่วงนั้นนะครับก็เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับก็มีการ ไฟไหม้ตอซังข้าวนะครับลุกลามเขาเรียกไฟลามทุ่งเนาะครับไฟลามทุ่งแล้วก็เกิดเหตุเข้ามา ติดบ้านเรือนนะครับช่วงนั้นก็เสียหายไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่หลัง แล้ว พระองค์ท่านนะครับก็ได้ทราบข่าว นะครับว่าเกิดอัคคีภัยไฟไหม้บ้านหนองไผ่ล้อม ท่านก็ทรงเป็นห่วงใยนะครับประชาชนนะครับจึงได้เสด็จมา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเวลาก็ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับท่านได้เสด็จมาถึงนะครับแล้วก็ได้ทรงประทับนะครับณอาคารแห่งนี้ นะครับก็คือที่ห้องห้องรับรองห้องนี้นะครับได้ชาวบ้านทางส่วนราชการก็ได้จัดเป็นที่รับรองของท่าน นะครับ
อาคารหลังนี้ก็ได้รับการดูแลปรับปรุง ซ่อมแซมมาตั้งแต่สมัย ผู้อำนวยการ หลายท่านนะครับ จนมาถึงปัจจุบันก็ได้รับการดูแลแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของ พี่น้อง ตำบลนาหนองทุ่มแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อมด้วยครับ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างบ้านหลังใหม่ให้แก่ชาวบ้านผู้ประสบภัยทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หลังคาเรือนพร้อมพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนไว้ประกอบอาชีพ
บ้านหลังนี้ก็เป็นหลังแรกนะครับที่ได้รับพระราชทาน ชาวบ้านหนองไผ่ล้อมก็จึงนะครับยังอนุรักษ์และรักษาไว้นะครับให้ลูกหลานได้ดูได้ศึกษา สืบไปครับผม
จำได้อยู่จ้ะตอนเพิ่นเสด็จมาก็เป็นเด็กน้อยเนาะเรามาเพิ่นก็บ่ถือเนี่ยถือโตเนาะก็ว่าดีใจจากว่าเป็นจังไดเนาะ <laughs> กระเป๋าคุณพ่อเพิ่นเสียแล้วก็คือเก็บไว้อะเอาไว้ให้ก็เอาไว้หั่นล่ะในกระเป๋านั่นละ ก็ใส่ไว้ซาดนี้แล้ว
ดีใจมากจ้ะ ภูมิใจมาก บ่มีก็ไปใส่เลยหาไม่ใส่จ้ะจำได้สวยจ้ะ นั่นสุดขาวสุดเหลืองวะเราใส่เนาะสุดสีนวลๆสีไข่สิวะ สีไข่ละจ้ะ
ได้ไผ่ได้เคยได้ล้านให้บ้านเพราะ <laughs> กระทะใบนี้ละ
อืม มีคุณพ่อไปรับพระราชทานมาก็จะเป็นเครื่องครัว
โอ้ดีใจหลายอืม
ร้องร้องว่าให้ฟัง
มีคุณค่ามาก เพิ่นมาซื้อกับว่าขายมาแลกกับว่าให้เนี่ย
นี่คือตัวอย่างน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินช่วยเหลือชาวบ้านผู้ประสบอัคคีภัยที่บ้านหนองไผ่ล้อมหมู่หกตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิที่แม้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆห่างไกลความเจริญแต่ทั้งสองพระองค์ก็ยังทรงทอดพระเนตรเห็นความเดือดร้อนซึ่งแม้ยุคสมัยนั้นการเดินทางหรือการติดต่อสื่อสารจะยากเพียงใดก็ไม่เคยเป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือราษฎรของพระองค์เสมอมา น้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ท่านชาวบ้านยังคงจดจำพระองค์ทรงซับน้ำตาไม่ทอดทิ้งประชาชนเปลี่ยนความโศกเศร้าให้เป็นพลังในการสร้างหมู่บ้านขึ้นใหม่ด้วยพระบารมี นอกจากนี้พระเมตตาของพระองค์ท่านยังแผ่ไพศาลไปยังสัตว์ป่าอีกด้วยไปติดตามรายงานชิ้นนี้กันครับ
จังหวัดชัยภูมิถูกกล่าวขานถึงความมหัศจรรย์ของผืนป่าที่มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุด นั่นคือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว สถานที่ที่เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติ แหล่งอาหารของสัตว์ป่าที่สมบูรณ์ที่สุด มีเนื้อที่กว่า เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ ในเขตพื้นที่อำเภอคอนสาร เกษตรสมบูรณ์ และอำเภอหนองบัวแดง เป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ติดหนึ่งในห้าของประเทศเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนิน โดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เพื่อทรงเยี่ยมพสกนิกรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และได้ผ่านเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวทรงทอดพระเนตรเห็นผืนป่าที่มีความเขียวขจี มีความอุดมสมบูรณ์ ทรงมีพระราชดำริอยากให้รักษาผืนป่าแห่งนี้ ให้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ อนุรักษ์ให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า และพัฒนาให้เป็นสวนสัตว์ป่าเปิด ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ และส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมทั้งไม่ให้ประชาชนเข้าไปบุกรุกป่าและล่าสัตว์ โดยพัฒนาหมู่บ้านบริเวณใกล้เคียงภูเขียวทั้งหมดให้มีความเจริญพร้อมทั้งส่งเสริมอาชีพให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ มีความอยู่ดีกินดี มีความรับผิดชอบ รักป่าและสัตว์ป่า ด้วยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสนองพระราชดำริ โดยให้ราชเลขาของพระองค์ทำแผนงานโครงการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวขึ้น โดยการวางแผนพัฒนาหมู่บ้านรอบป่าภูเขียว ให้มีความอยู่ดีกินดี ปลูกฝังให้รักป่าและสัตว์ป่า ซึ่งได้จะตั้งโครงการบริเวณรอยต่ออำเภอหนองบัวแดง อำเภอคอนสาร อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ รวมทั้งวางแผนในการปล่อยสัตว์ป่า ด้วยการจัดงานวันอิสรภาพของสัตว์ป่าไทยขึ้น ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบ ณ บริเวณทุ่งกระมัง ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เสด็จเป็นองค์ประธานในการปล่อยสัตว์ป่า อาทิเช่น กวาง กระจง และนกนานาพันธุ์ให้คืนสู่ป่าภูเขียว และในโอกาสนี้ ราษฎรที่มาเข้าเฝ้า ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะไม่เข้าป่าล่าสัตว์ในป่าภูเขียวอีก พร้อมกับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายปืนที่ใช้ในการล่าสัตว์จำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อย กระบอกด้วย และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปประกอบพิธีปล่อยสัตว์ป่า เจ็ด ชนิด จำนวน เก้าสิบแปด ตัว ที่บริเวณทุ่งกระมัง ในพิธีดังกล่าว มีประชาชนรอบหมู่บ้านภูเขียวจำนวนมาก มอบอาวุธล่าสัตว์ป่า และกล่าวคำปฏิญาณตนว่าจะไม่เข้าไปล่าสัตว์ป่า และบุกรุกทำลายป่าอีกต่อไป ด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกล และพระเมตตาที่มีต่อสัตว์ป่า ทำให้ปัจจุบันเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว เป็นแหล่งอาหารสำคัญของสัตว์ป่า โดยเฉพาะสัตว์กินพืช รวมทั้งจำนวนสัตว์ป่า ได้มีการขยายพันธุ์จำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นแหล่งศึกษาชีวิตสัตว์ป่า ศึกษาธรรมชาติ ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ประทับใจในความงดงาม และระบบนิเวศเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียว เพื่อเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าหายาก สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ และสัตว์ป่าที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจเช่น เป็ดกาบ ไก่ฟ้าพญาลอ กวางป่า เนื้อทราย ปัจจุบันสัตว์ป่าดังกล่าวมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และกลับคืนสู่ธรรมชาติ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุกคน ได้น้อมนำแนวพระราชดำริ เป็นแนวทางในการดำเนินงานตลอดมา
และนั่นคือเรื่องราวประวัติศาสตร์ พระเมตตาจากสายพระเนตรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ช่วงต่อไปยังมีเรื่องราวจากรอยพู่กันของพ่อ สู่พระราชปณิธานที่ยั่งยืน เพราะทุกรอยพู่กันของอาจารย์สมานคลังจตุรัส คือบันทึกหัวใจแห่งความจงรักภักดี และพระราชปณิธานที่พ่อตั้งใจส่งต่อให้ถึงลูกหลาน วันนี้เราจะมาร่วมย้อนความทรงจำผ่านมุมมองของคุณนุชลูกสาวผู้ซึมซับการทำงานของพ่อมาโดยตลอด โดยเธอจะมาบอกเล่าเบื้องหลังภาพวาดที่เป็นดังประวัติศาสตร์ การสืบสานพระปณิธานที่สำคัญของพ่อที่ยึดถือมาตลอดชีวิต ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในบทสัมภาษณ์ในช่วงสานต่อพระราชปณิธานครับ
ช่วงสานต่อพระราชปณิธาน
สวัสดีค่ะ กุสุมาคลังจตุรัส ลูกสาวของอาจารย์สมานคลังจตุรัสค่ะ หนูจำได้แม่นเลยค่ะ คุณพ่อได้มีโอกาสได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้วาดภาพสีน้ำมัน พระบรมสาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระพันปีหลวงหลายครั้งหลายโอกาสค่ะ และก็แต่ละภาพเนี่ยค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่ทำให้ใช้ระยะเวลานานในการรังสรรค์ผลงาน หนูจำได้ว่าคุณพ่อจะเล่าให้ฟังเสมอว่าเวลาที่ ท่านวาดภาพพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระพันปีหลวง นอกจากจะต้องวาด ให้สวยให้เหมือนแล้วยังจะต้องวาดให้ถึงด้วย ถึงในที่นี้หมายถึงว่าเราจะต้องถ่ายทอด ผลงานภาพวาดผ่านปลายพู่กันของเราให้แสดงถึงพระเมตตาของพระองค์ท่านที่มีต่อเรา นุชเห็นคุณพ่อเวลาวาดภาพอะค่ะ จะเก็บทุกรายละเอียดมีความประณีตบรรจงในการสร้างสรรค์ชิ้นงาน ไม่ว่าจะเป็นลายผ้าไทยของฉลองพระองค์ หรือว่าจะวาดภาพให้สื่อถึงจิตวิญญาณของภาพให้เห็นถึงสายพระเนตรของพระองค์ที่ทรงมองเราขณะที่เราวาดภาพ นุชได้โตมากับความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณผ่านภาพวาดของ คุณพ่อค่ะ สำหรับนุชแล้ว ภาพพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระพันปีหลวงที่คุณพ่อวาดแสดงให้ เห็นถึงหัวใจของความเป็นแม่แห่งแผ่นดินค่ะ ทุกครั้งที่นุชมองภาพเหล่านั้น นุชจะนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อเราค่ะ เนื่องด้วยการที่คุณพ่อได้รับคัดเลือกให้วาดรูปพระองค์ท่านทำให้เรามีเงินมาสร้างหอศิลป์คลังจตุรัสจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้ และนอกจากนั้น คุณพ่อหรืออาจารย์สมานยังเป็นศิลปินเอกครูช่าง ผู้สอนแผนกภาพวาดสีน้ำมันในศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ที่เป็นโครงการศิลปาชีพในสมเด็จพระพันปีหลวงที่ทรงทำเพื่อประสงค์นิกร โดยเฉพาะเรื่องศิลปาชีพ คุณพ่อจะเล่าให้ฟังเสมอว่าพระองค์ท่านทรงเหนื่อยยากแค่ไหน ที่ต้องการอยากให้ชาวบ้านมีอาชีพ มีชีวิตที่ดีขึ้น ภาพวาดจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราอยากทำอะไรเพื่อส่วนรวมบ้าง นุชในฐานะลูกสาวศิลปิน อาจารย์สมานคลังจตุรัส ผู้สร้างสรรค์ภาพวาดพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระพันปีหลวง นุชมองว่าการสืบสานต่อพระราชปณิธาน ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำสิ่งที่ใหญ่เกินตัวเสมอไปค่ะ แต่เป็นการส่งต่อคุณค่านุชมีความตั้งใจที่จะสืบสานและอนุรักษ์ความเป็นไทยที่คุณพ่อได้ถ่ายทอดไว้ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนงานหัตถศิลป์ไทย หรือการใช้ชีวิตอย่างมีเมตตา แบ่งปันเหมือนที่พระองค์ท่านทรงทำให้ดูเป็นแบบอย่างค่ะ คุณพ่อถ่ายทอดความรักของพระองค์ท่านผ่านปลายภูกัน ส่วนนุชขอสืบสานต่อความรักนั้นด้วยการลงมือทำค่ะ เพื่อรักษาเอกลักษณ์และความงดงามของไทยให้คงอยู่สืบไป ภาพพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระพันปีหลวงของคุณพ่อคือบันทึกของความจงรักภักดี และหน้าที่ของนุชก็คือการทำให้บันทึกเล่มนั้นมีชีวิตด้วยการก้าวเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ในแบบที่นุชสามารถทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
และนั่นก็คือการสืบสานรักษาต่อยอดตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปน้อมนำเป็นแนวปฏิบัติตามรอยพระบาทของพระองค์ท่าน คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับตั้งแต่มีการเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายบังคมกราบพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา จังหวัดชัยภูมิได้มีการกำหนดให้ประชาชนเข้าร่วมจำนวน สามพัน คน โดยกำหนดการเดินทางไว้ทั้งหมด สี่ ครั้ง ครั้งละ เจ็ดร้อยห้าสิบ คน ครั้งที่ หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และครั้งที่ สี่ ครั้งสุดท้ายในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และขอให้ตรวจสอบความพร้อมก่อนออกเดินทางดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ก็คือการเตรียมความพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนพกติดตัวเสมอ สอง คือการเตรียมยาสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว สาม คือเรื่องชุดแต่งกายสำหรับเข้าเฝ้ากราบถวายบังคม และ สี่ เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้กรณีผู้สูงอายุหรือเด็ก แนวทางการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพประชาชนต้องเตรียมความพร้อมด้วยการแต่งกายชุดสุภาพสีดำโทนไว้ทุกข์สุภาพสตรีนุ่งผ้าถุงหรือกระโปรงยาวเลยเข่าสุภาพบุรุษห้ามสวมกางเกงยีนและในระหว่างเข้าพื้นที่ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดสำรวมกิริยาและไม่ส่งเสียงและแสดงความเคารพด้วยความสงบ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ นี่คือส่วนหนึ่งของช่วงเวลาที่ทรงคุณค่าและเป็นที่ประทับใจของประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ซึ่งรายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงได้นำเสนอผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วทุกภูมิภาค โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชัยภูมิผลิตรายการภายใต้การอำนวยการผลิตของนายสมบัติชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งควบคุมการผลิตโดยนางสาวเพชรรัตน์วังระหาผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชัยภูมิ สำหรับในวันพรุ่งนี้สามารถติดตามรับชมรับฟังรายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับวันนี้ผมศาสตร์ว่องการดีและทีมงานสวทชัยภูมิขอลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านไว้ด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ